เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan sunny รถบ้านๆเดิมๆเลยไปขับใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อข้าวสบาย ขับดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่นพวงมาลัย power ด้วย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ สีสันก็มีซีดมีริ้วรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งานครับ ตามกาลเวลา ล้อเป็นล้อแม็กครับ ภาษี หกแปด เล่มทะเบียนชุดโอนมีให้ครบๆนะครับ ภายในยังสวยเบาะไม่ขาดห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานนะครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆขนาดบางๆ บอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนด้วยประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้อยู่อำเภอสมเด็จนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ